ในเมืองเล็กๆ ที่เงียบสงบแห่งหนึ่งนะครับ มีบางอย่างที่ไม่ธรรมดากำลังจะเกิดขึ้น เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นในปี 1973 ครับ แล้วมันก็ได้เปลี่ยนเมืองเอนฟิลด์ไปตลอดกาลเลย ทิ้งไว้แค่คำถามที่ว่า สิ่งที่ชาวเมืองเจอน่ะ คือสัตว์ประหลาดของจริง หรือเป็นแค่ภาพหลอนที่เกิดจากความกลัวกันแน่ เรามาลองหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันค่ะ นี่คือคำบรรยายจากพยานคนแรกที่เจอมันแบบจังๆ นะครับ คุณเฮนรี่แมคแดเนียล ลองนึกภาพตามสิครับ สิ่งมีชีวิตสามขา แขนสั้นๆ แล้วก็ดวงตาสีชมพูที่ใหญ่เท่าไฟฉาย แค่ฟังคำอธิบายก็รู้สึกแปลกแล้วก็น่าขนลุกไปพร้อม ๆ กันเลย นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของตำนานทั้งหมด และเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแต่งนะครับ มันมีวัน เวลา และสถานที่เกิดเหตุชัดเจนเลย คือที่เมืองเอนฟิลด์รัฐอิลลินอยส์คืนวันที่ 25 เมษายน ปี 1973 คืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาละครับ ทุกตำนานมันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มกันที่หน้าประตูบ้านหลังหนึ่งเลย เราจะย้อนกลับไปดูการเผชิญหน้าครั้งแรก ที่เปลี่ยนคืนธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นฝันร้ายที่หลายคนไม่มีวันลืม เรื่องมันเริ่มแบบนี้ครับ คืนนั้นประมาณ3 ทุ่มครึ่ง คุณเฮนรี่กลับมาถึงบ้าน แล้วก็เจอลูกๆอยู่ในอาการตื่นกลัว เด็กๆบอกว่ามีอะไรบางอย่างพยายามจะเข้าบ้าน แล้วก็มีเสียงข่วนที่ประตูดังขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกเขาก็อาจจะยังไม่เชื่อเท่าไหร่ แต่แป๊บเดียวเท่านั้นล่ะครับ เขาก็ได้ยินเสียงนั้นกับหูตัวเอง แล้วพอเขาตัดสินใจเปิดประตูออกไปดู โอ้โห เขาก็เจอกับสิ่งมีชีวิตที่ว่านั่นแหละครับ ด้วยความตกใจเขาก็รีบปิดประตู แล้วไปคว้าปืน.22 มายิงใส่มันไปสี่นัดเลยนะ แต่ที่น่าทึ่งก็คือ มันดูไม่เป็นอะไรเลยครับ แค่ส่งเสียงขู่ฝ่อๆเหมือนแมวป่า แล้วก็กระโดด 3 ครั้ง แค่ 3 ครั้งนะครับ หายไปไกลถึง 50 ฟุต คือมันเร็วแบบไม่น่าใช่สัตว์ธรรมดาแล้วล่ะ แล้วตำรวจที่มาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย ก็ยืนยันว่าคุณเฮนรี่มีสติดีทุกอย่าง ไม่ได้เมาเลยทำให้คำให้การของเขามีน้ำหนักขึ้นมาทันที ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่คำพูดครับ เพราะเจ้าหน้าที่เจอหลักฐานทางกายภาพด้วย มีทั้งรอยข่วนบนผนังบ้าน แล้วก็รอยเท้าประหลาดๆที่ดูคล้ายๆ รอยเท้าสุนัข แต่ดันมี 6 นิ้ว ซึ่งมันไม่ตรงกับสัตว์ชนิดไหนในแถบนั้นเลย เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นสิครับ พอข่าวนี้แพร่ออกไป แค่การพบเห็นครั้งเดียวเนี่ย มันจุดประกายทั้งความกลัวแล้วก็ความอยากรู้อยากเห็นไปทั่วทั้งเมืองเลยครับ จนกลายเป็นกระแสการล่าสัตว์ประหลาดที่ดึงดูดคนจากทั่วสารทิศให้มาที่นี่ ดูจากไทม์ไลน์นี่สิครับ จะเห็นเลยว่าสถานการณ์มันบานปลายเร็วมาก จากวันที่ 25 เมษาผ่านไปไม่ถึง 2 อาทิตย์ วันที่ 6 พฤษภาก็มีคนเห็นมันอีกแล้ว แถมคราวนี้มีทีมค้นหาที่บอกว่าเจอตัวเป็นๆ แถมอัดเสียงร้องของมันมาได้ด้วย เรื่องก็เลยดังเป็นพลุแตกเลยครับทีนี้ ทั้งนักข่าวทั้งคนที่เรียกตัวเองว่านักล่าสัตว์ประหลาด แห่กันมาที่เมืองเล็ก ๆ แห่งนี้เต็มไปหมด ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ
ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่เอนฟิลด์กันแน่ ในส่วนนี้เราจะลองมาเจาะลึกการวิเคราะห์เหตุการณ์นี้ในมุมมองที่ต่างออกไป มุมมองทางวิทยาศาสตร์ครับ
เนี่ยแหละครับคือคำถามสำคัญของเรื่องนี้ทั้งหมดเลย สรุปแล้วสิ่งที่ผู้คนเจอมันคืออะไรกันแน่ สัตว์ประหลาดจริงๆหรอ หรือว่ามันมีคำอธิบายอื่นซ่อนอยู่ เอาละครับ ถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนจากการฟังเรื่องเล่า มาสู่การวิเคราะห์เพื่อหาความจริงกันแล้ว และนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ หลายปีต่อมา มีนักวิชาการจากมหาวิทยาลัย เข้ามาศึกษาเหตุการณ์นี้ แล้วก็เสนอทฤษฎีที่น่าสนใจมาก ซึ่งมันอาจจะอธิบายทุกอย่างได้ โดยที่ไม่ต้องมีสัตว์ประหลาดเข้ามาเกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดเดียว ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกับคำนี้ก่อนนะครับ การแพร่ระบาดทางสังคม หรือ social contagion พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นแนวคิดที่ว่าความเชื่อหรือความกลัวเนี่ยสามารถแพร่กระจายจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้อย่างรวดเร็วมากในสังคม อารมณ์คล้ายๆกับไวรัลในโซเชียลมีเดียสมัยนี้เลยครับ ยิ่งมีสื่อเข้ามาช่วยกระพือข่าวด้วยนะ โอ้โห ไปกันใหญ่เลย พอมาเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งก็คือเรื่องของสัตว์ประหลาดลึกลับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลในโลกความจริง เช่น อาจจะเป็นแค่การเข้าใจผิด หรืออาจจะเป็นจิงโจ้ที่ใครสักคนแอบเลี้ยงไว้แล้วมันหลุดออกมา ซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะมีข้อมูลว่าเคยมีคนเลี้ยงจิงโจ้ในแถวนั้นจริง ๆ แล้วเวลาจิงโจ้มันยืนนิ่งๆ เนี่ย หางของมันจะค้ำพื้นอยู่ใช่ไหมครับ คนที่เห็นในความมืดก็อาจจะเข้าใจผิดได้ว่ามันมีสามขา พอเรามาเจาะลึกดูรายละเอียดต่างๆ นะครับ ก็จะเจอข้อมูลที่ทำให้เรื่องราวของสัตว์ประหลาดเริ่มสั่นคลอน อย่างเช่นมีเด็กคนหนึ่งออกมายอมรับว่ากุเรื่องขึ้นมา หรือกลุ่มนักล่าสัตว์ประหลาดที่โดนจับไป จริง ๆ ก็เป็นแค่คนเมาที่มาก่อเรื่องวุ่นวาย แต่ที่ยังเป็นปริศนาอยู่ก็คือคำยืนยันของคุณแม็กแดเนียลเนี่ยแหละครับ ที่บอกว่าเขาเคยเลี้ยงจิงโจ้ และสิ่งที่เขาเห็นน่ะ ไม่ใช่จิงโจ้แน่นอน แต่ถึงแม้จะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ออกมาแล้ว ทำไมเรื่องราวของสัตว์ประหลาดแห่งเอนฟิลด์ถึงยังเป็นที่พูดถึง และจดจำมันจนถึงทุกวันนี้ล่ะครับ เรามาดูเหตุผลกัน
คำพูดนี้น่าจะสรุปความลึกลับของเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ มันมาจากคุณลอเรนโคแมนซึ่งเป็นหนึ่งในนักสัตววิทยาลึกลับ หรือ cryptozoologist ที่ดังมาก ๆ ของโลกเลยนะ ขนาดผู้เชี่ยวชาญที่ตามหาสัตว์ในตำนานมาทั้งชีวิต ยังต้องเดินออกจากเอนฟิลด์มาพร้อมกับความสับสน คือแม้แต่เขาก็ยังให้คำตอบที่ชัดเจนไม่ได้
ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือ จริง ๆ แล้วในพื้นที่แถบนั้นน่ะเขามีตำนานเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดลักษณะคล้าย ๆ กันอยู่ก่อนแล้วครับ นั่นก็คือสัตว์ประหลาดแห่งมัลเวอร์นอน ที่ว่ากันว่าเป็นสัตว์กระโดดได้ไกลเหมือนกัน นี่อาจจะชี้เห็นว่าเรื่องราวของสัตว์ประหลาดแห่งเอนฟิลด์มันเกิดขึ้นบนพื้นฐานของความเชื่อและนิทานพื้นบ้านที่มีอยู่แล้ว ซึ่งมันก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่ทำให้การแพร่ระบาดทางสังคมมันเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น สุดท้ายแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเอนฟิลด์คืออะไรกันแน่ครับ เป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน เป็นแค่การเข้าใจผิดที่บานปลาย หรือว่าแท้จริงแล้วมันคือพลังของอุปาทานหมู่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าสัตว์ร้ายตัวไหนๆ บางทีคำถามที่สำคัญกว่าอาจจะไม่ใช่เราเชื่อในอะไรนะครับ แต่อาจจะเป็นทำไมเราถึงอยากจะเชื่อในเรื่องราวเหล่านั้นมากกว่า